สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้เราอยู่ที่สวนทุเรียนแปลงสวยเป็นอันดับต้นๆของอำเภอแกลงจังหวัดระยองนะครับเป็นสวนทุเรียนเนื้อที่37ไร่2งานกับ24ตารางวาครับเป็นวิวเขาชะเมาแบบนี้เลยครับ ตอนนี้ ทุเรียนของเราก็อายุ3ปีเข้า4ปีเนาะแล้วก็เป็นทุเรียนอายุ4ปีเข้า5ปีครับตอนนี้ก็เริ่ม ให้ดอกแล้วเรียบร้อยครับเดี๋ยวเรามาดูครับ ความสวยของต้นแล้วก็ความสมบูรณ์ นี่ครับดอกครับดอกมาละ อันนี้เขาเรียกช่วงมะเขือพวงใช่ไหมครับพี่โอ๊ต
ใช่ครับ
นี่ครับ มาละมาน่าจะประมาณ 40-50% คือณตอนนี้เรายัง ไม่เอาลูกเยอะเนาะเราปล่อยเป็นตามธรรมชาติไปก่อนครับก็ได้ คิดว่าผลผลิตเยอะพอสมควรครับด้วย บรรยากาศด้วยทำเลนะครับ ลักษณะ พื้นที่เนี่ยเป็นเนินลาดเอียง จากด้านบนฝั่งนี้ลงไปด้านล่าง ข้างบนมองจากด้านบนเนี่ยไปฝั่งนู้นเป็นวิวเขาชะเมาสวยมากนะครับแล้วก็ ภายในที่เนี่ยเรามีบ่อน้ำ1ลูกนะครับบ่อน้ำ1บ่อเนาะเนื้อที่ของบ่อเนี่ยประมาณ3ไร่ครึ่งถึง4ไร่เกือบ4ไร่นะครับแล้วก็จะมีในส่วนของ บ่อน้ำบาดาล2ลูก น้ำบาดาล2ลูกนะครับไม่ต้องห่วงว่า เรื่องน้ำจะขาดแคลนไม่มีปัญหาเลยครับสำหรับส่วนนี้แล้วก็เป็นส่วนที่ เราได้ทำการล้อมรั้วลวดหนามนะครับรั้วรอบขอบชิดเลยนะครับเป็นระยะรอบแปลงประมาณ 1.6 กิโลนะครับก็หลายแสนอยู่เหมือนกันครับล้อมรั้วไปแล้วก็มีประตู ทางเข้าออกนะครับมีกุญแจล็อกครับมี คุณลุงคุณป้าดูแลสวนอยู่นะครับ แล้วก็มีในส่วนของ ระบบน้ำเป็นแบบสปริงเกอร์นะครับทุเรียนทั้งหมดประมาณกี่โคกนะครับพี่โอ๊ต
600
ประมาณ600กว่าโคกก็ตกประมาณพันกว่า ต้นนะครับเพราะว่าสวนนี้ปลูกต้นคู่ครับปลูกต้นคู่นะครับแล้วก็ สภาพต้นสวยสมบูรณ์เสมอกันทั้งแปลงนะครับแต่ว่าจะมีในส่วนของ แปลงด้านล่างเนาะที่จะเล็กกว่าครับต่างกันอยู่ประมาณ6เดือนครับอายุต้นครับก็เนื้อที่รวม37ไร่2งานกับ24ตารางวาเป็น สวนทุเรียนที่ น่าจะเป็นสวนทุเรียนวิวเขาที่สวยมากๆครับสำหรับอำเภอแกลงอำเภอเขาชะเมาแปลงนี้ ครับก็ สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับก็ติดต่อเข้ามาขอรับชมสถานที่จริงพื้นที่จริงได้นะครับก็มี2โฉนดเนาะ2โฉนดครับ2โฉนด
ไฟฟ้านี่เราเดิน3
รวม
เฟสได้ด้วยนะ
ใช่ครับไฟฟ้านี่เราเดินจากปากทางเข้ามาอยู่ประมาณ500เมตรได้ไหมพี่โอ๊ต
ใช่ใช่
500เมตรนะครับเป็นไฟฟ้า3เฟส นะครับไฟฟ้า3เฟสมาลงหม้อที่หน้าแปลงเราเลยครับสำหรับสวนเราโดยเฉพาะแล้วก็มีในส่วนของกล้องวงจรปิดเนาะกล้องวงจรปิดแล้วก็ บ้านพักคนงานเป็นโกดังเก็บปุ๋ยเก็บยาในตัวด้วยนะครับแล้วก็มีในส่วนของเครื่องจักรเครื่องทุ่นแรงนะครับก็ พร้อมนะครับสำหรับสวนไซส์37กว่า37ไร่กว่าๆนะครับอันนี้ก็ เรา พร้อมเปิดให้ท่านผู้ชม หรือผู้ต้องการที่จะเป็นสวนทุเรียนแปลงสวยๆแบบนี้นะครับเข้ามา ได้มาชมแล้วก็มา สอบถามข้อมูลกันได้นะครับทุกวัน ทุกวันนะครับ ก็มีพี่โอ๊ตนะครับพี่โอ๊ตที่ดินระยองแกลงกับผม หนุ่มอสังหาริมทรัพย์ไทยนะครับคอยดูแลและบริการทุกท่านอยู่นะครับ ก็คุยกับเจ้าของได้โดยตรงนะครับแปลงนี้เรา ค่อนข้างจะชัดเจนเรื่องรายละเอียดข้อมูลเพราะว่าเราทำเองมาตั้งแต่ต้นนะครับเป็น แปลงที่เป๊ะมากๆครับ <laughs> ตอบได้ทุกคำถามครับ ตอบได้ทุกคำถามแล้วก็ราคานี้ต่อรองกับเจ้าของได้โดยตรงเนาะตอนนี้เรา สามารถบอกราคาได้เลยไหมครับ
ได้ครับผม
ราคาก็อยู่ที่ 1,250,000 บาทต่อไร่นะครับสำหรับท่านใดที่สนใจจะซื้อจะขายกันจริงๆแล้วบอกว่าอยากต่อรองราคาเนี่ยเราสามารถให้ ท่านผู้สนใจเนี่ยต่อรองราคากับเจ้าของได้โดยตรงนะครับเดี๋ยวผมพามาดูสวนใน รอบๆนะครับโดยรอบระหว่างนี้พี่โอ๊ตก็เดี๋ยวพี่โอ๊ตจะแพนกล้องให้ดูนะครับบรรยากาศแล้วก็สภาพต้น <laughs> สภาพต้นนี่สวยสมบูรณ์มากๆนะครับ สวยสมบูรณ์มากนี่ก็เป็น ทางเจ้าของแล้วก็ผู้ดูแลกำลังชมสวนอยู่ครับทางฝั่งนู้น <laughs> ครับวันนี้เจ้าของเข้าสวนพอดีครับใครอยากได้ ข้อมูลอะไรเนี่ยเราไม่ได้ไลฟ์สดนะเนาะถ้าไลฟ์สดก็ ถามตอบถามสดถามตอบสดได้เลย <laughs> ดูครับโอ้โหวิวเขาชะเมาครับวิวเขาชะเมาก็เป็นอุทยานแห่งชาติเขาชะเมาครับมีน้ำตก อยู่ 2-3 แห่งครับเขตอุทยาน หลายคนสอบถามว่ามีช้างไหมซึ่งมันเป็นเรื่องปกติมากๆที่เวลาเรา ขายสวนทุเรียนที่เขาชะเมาที่แกลงเนี่ยที่ใกล้ๆภูเขาคนจะถามว่ามีช้างหรือเปล่าผมก็ตอบได้แบบชัดเจนเลยว่ามีครับแต่ว่านานๆทีมานะครับปีนี้รู้สึกว่าเข้ามาแค่ครั้งเดียวเนาะแค่เดินผ่านแล้วก็ไม่ต้องกลัวนะครับเพราะว่าสวนเราอะรั้วล้อมรั้วลวดหนามไว้รอบแปลงแล้วก็มีการขุดร่องเนาะ ขุดร่องด้านข้างแปลงเพื่อกันช้างเข้าด้วยครับผมอันนี้ไม่มีปัญหาครับนานๆทีครับแล้วก็เห็นว่าปัจจุบันทางหน่วยงานผู้รับผิดชอบเรื่องช้างป่าเนี่ย จัดตั้งหน่วยผลักดันช้างออกจากพื้นที่ได้แล้วก็มารวดเร็วมากครับไม่ต้องห่วงไม่มีปัญหาเลยเรื่องนี้ในส่วนของ สวนทุเรียนนะครับเป็นทุเรียนหมอนทองล้วนเนาะ หมอนทองล้วนทั้งหมดประมาณ600กว่าโคกอะครับคือผมไม่กล้าที่จะระบุว่ามันเป็น600เท่าไหร่นะครับอาจจะผิดเพี้ยนไปคาดเคลื่อนเล็กน้อยแต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยมีการปลูกระยะห่างประมาณเท่าไหร่ครับพี่โอ๊ตครับ6ไหมครับ6 8ไหม
80ป่ะ
8คูณ8เนาะ
8คูณ8
น่าจะเป็น8คูณ8ครับมีการทำโคกเนี่ยสวยมากๆครับโคกเนี่ยเป็นดินลูกรัง ครับดินลูกรังผสมหินแดง นะครับลูกรังแดงครับ แล้วก็ดูสภาพต้นมีดูใบมาอีกแล้วพี่โอ๊ตดูใบมาอีกครับสหรัฐอาหรับอิมิเรตส์มาอีกแล้วครับนี่ครับ ใบอันนี้ก็คือที่เป็นขาวๆนี่เป็นคราบยาเนาะเราเพิ่งฉีดยาฉีดปุ๋ยให้ปุ๋ยน้ำเข้าไป ก็ดีครับก็เริ่มแตกตาดอกเปิดเขาเรียกเปิดตาดอกเนาะ
ดอกออกแล้ว
เปิดตาดอกมาก็เท่าที่ดูกะ ประเมินด้วยสายตาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 40% ของสวนนะครับ ก็ไม่ได้ดูเองหรอกครับได้ยินเขาพูดนะครับ <laughs> กันเมื่อกี้ <laughs> นี่ครับดู นี่ครับเป็น ไฟฟ้า3เฟส <laughs> นี่ครับ อันนี้คือผมชอบมากครับพี่โอ๊ต มะละกอพันธุ์สีทอง
สีทองฮะ
ครับสีทองตั้งแต่เกิดครับนี่สีทองตั้งแต่เกิดเลย
พาไปดูบ่อน้ำ
แล้วก็มีแขกดำ นี่ครับไฟฟ้าเป็น3 4 เส้น4เส้นครับแล้วก็เป็น4เส้น3เฟสเนาะอันนี้เป็นถนนที่เราตัดเข้ามาถนนภายใน นะครับในทางสัญจรอย่างดีเลย แล้วก็ไม่ต้องห่วงเรื่องน้ำท่วมน้ำขังไม่มีปัญหาเรื่องนี้เลยเพราะที่ slope จากด้านบนเนี่ยลงมาด้านล่าง ที่ก็ยังต่ำไปอีกนะครับมันเหมือนเป็นที่เชิงเขาแต่ว่าความชันเนี่ยไม่ชันมากครับ คือไม่ชันเลยแหละมันเป็นที่ลาดเอียงธรรมดาครับ นี่ก็เพิ่งลดน้ำไปนะครับช่วงเย็นตอนนี้ เวลา 4:30 บ่าย 4:30 16:30 น.โดยประมาณครับ นี่ครับนี่บ่อ แล้วก็บ่อไม่ขี้เหร่นะครับคือ บ่อเนี่ยมีการขุดไว้ แบบสวยงามอ่ะ คือเป็นบ่อที่สวยอะครับ เนี่ยครับเป็นสี่เหลี่ยมค่อนข้างจะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะ
แมคโครฝั่งตัวครับ
แมคโคร2ช่วงเนาะ
สองช่วงฝั่งตัว
2ช่วง2ช่วง2ระดับ2พัก สวยงาม นี่ครับ เดี๋ยวเราเดินไปดู
วิวเขา
นี่ครับค่อนข้าง ไม่ใช่ค่อนข้างครับถือว่าสวยสมบูรณ์เลยครับ คือด้วยความที่เป็นสวนอะไร ก็ตามแต่ก็แล้วแต่นะครับเป็น มันไม่มีสวนไหนที่ 100% นะเนาะพี่โอ๊ตเนาะ มันหายากมากที่สวนที่จะ 100% ครับแต่ว่าสวนนี้ ผมให้เลย 99.99% ครับ 99.99% ก็มีบ้างที่เป็น อาจจะเป็นอันนี้เขา อาจจะมีปัญหานิดหน่อยเนาะพี่โอ๊ต เดี๋ยวทำใบใหม่ก็ไม่มีปัญหาอะไรละ ครับ อากาศดีทั้งวันลมโกรก ทั้งวันนะครับอากาศถ่ายเทสะดวกได้ทั้งวันเลย ง่ายแล้วก็มีระบบน้ำที่มาตรฐานมากๆเห็นว่ามีการทำผังระบบน้ำไว้อย่างชัดเจนนะครับมีการเขียนผังเขียนอะไรด้วยครับมาตรฐานมากๆสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ ราคาต่อไร่อยู่ที่ 1,250,000 บาทสามารถต่อรองกับเจ้าของได้โดยตรงนะครับเนื้อที่37ไร่2งานกับ24ตารางวาเป็นทุเรียนหมอนทองล้วนนะครับมีทุเรียนยกโคกทั้งหมด600กว่าโคกครับประมาณ1,000 กว่าต้นเพราะว่าปลูกต้นคู่นะคูณ2เข้าไปครับ <coughs> ต้นสวยมากใบดีมากๆเลย นะมากี่ครั้งก็ว้าวตลอดเลย นี่ครับ นี่ครับสังเกตมาดูตรงนี้ครับเราจะเห็นความแตกต่างว่าที่เราเนี่ยสูงกว่า พื้นที่ข้างเคียงด้วยนะครับสูง กว่าจนน่าตกใจครับเนี่ย นะครับของเขาด้านล่างของเขาปลูกสับปะรดเนี่ยอันนี้รั้วรอบขอบชิดครับเราเพิ่งล้อมรั้วไปเสร็จได้ประมาณ3เดือน4เดือน 3-4 เดือนครับรอบเลยครับระยะทางรวมกว่า 1.6 กิโลเมตร ครับผม สวยมาก หมอนทองล้วนนะ เดี๋ยวเราจะมี ภาพบินโดรนให้ดูครับพี่โอ๊ต มีภาพบินโดรนให้ดูถึงวิวครับมุมสูงว่ามันสวยขนาดไหนครับ เป็นทางลูกรังเข้ามาจากทางคอนกรีตนะคอนกรีตระหว่างหมู่บ้านนะครับ เข้ามาตอนตรงนี้เขาเรียกตรงเขาช่องพิงนะ เขาช่องพิงเป็น บ้านมาบช้างนอนเนาะ ครับ แถวเขาบ่อแป้งครับคนพื้นที่จะรู้จักดีครับ ตรงนี้ดินดีน้ำดี ครับ เนี่ยตรงเนี้ยสังเกตดูว่าเนี่ยตอนนี้เราอยู่ท้ายแปลง ในส่วนของท้ายแปลงเนี่ยต้นทุเรียนก็จะอายุน้อยกว่า แปลงข้างบน ด้านบนแปลงด้านหน้าแปลงอยู่ประมาณ6เดือนครับมันจะเหลื่อมกันนิดๆครับแต่ว่าทุเรียนเนี่ยโตทันกันอยู่ละไม่ต้องห่วงนี่ครับ มาดูท้ายแปลงทรงพุ่มดีดูครับ การดูแลดีมากอันนี้ก็ แปลงร่างไกลล่างครับจากทุเรียนเป็น กระเจี๊ยบ <laughs> อันนี้น่าจะมีปัญหาใส่ใหม่ครับ แล้วก็หัวสปริงเกอร์รู้สึกว่าเราจะเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดเนาะพี่โอ๊ตเนาะ หัวสปริงเกอร์เราก็เปลี่ยนใหม่ทั้งหมดเลยนะครับนี่ครับ ต้นดี ครับ ความสูงขนาดลำต้นอาจจะผิดจาก ด้าน ด้านบนนิดหน่อย แต่ว่าไม่ต่างกันมากรวมๆคือดีมากครับดีงามพระราม8พระราม9เลยครับ
มีนี่ให้ด้วยนะครับเนี่ย บ้านพักโกดัง
แล้วก็รถไถเนี่ยเราได้แถมไหมพี่โอ๊ต อ๋อรถไถตั้งหากเนาะแต่ว่าถ้าอยากซื้อก็ไปคุยราคากับเจ้าของได้ตรงเนาะ นะหรือว่าพี่โอ๊ตจะเอาไว้เอง <laughs> หยอกหยอก <coughs> เดี๋ยวเราพาเข้าไปดู พื้นที่ใกล้ๆกับ สวนเรานะ นี่ครับมี นี่ครับ ก็เป็น เดี๋ยวกล้องเราจะย้อนแสงนิดนึงครับ เดินตอนเดินขึ้นนะพระอาทิตย์กำลังจะตกดินพอดี จะย้อนแสงนิดหน่อยเนาะอาจจะแสงพูดเพราะไปนิดนึงแสงจ้า แสงจ้า นี่ครับรถไถ ให้ดูเฉยครับนี่ครับ รถไถใช้รถไถฉีดยา ใช้รถไถฉีดยาแล้วก็ใช้ รถไถตัดหญ้าด้วยครับ นี่ครับ โดยรวมทั้งหมดเดี๋ยวเราดู ในส่วนของ โกดังอันนี้เป็นโกดังแล้วก็เป็นบ้านพักนะครับเก็บของได้หลังใหญ่ หลังใหญ่มีกล้องวงจรปิด ใช้ได้ไหมครับกล้องวงจรปิดครับคุณป้า ใช้ได้ทุกตัวเลยใช่ไหมครับสุดยอดมากครับ เอาไว้ดูเฉยๆ <laughs> ไว้ดูเฉยๆครับ แล้วนี่ก็เป็น เก็บของนะครับขนาดพื้นที่ก็1 2 3 3 3 4 12 12คูณ2 144น่าจะประมาณ150ตารางเมตร พื้นที่สำหรับเก็บของครับความกว้างนะครับก็ แปลงนี้เดี๋ยวผมสรุปให้นะครับในท้ายคลิปก็ ส่วนนี้เป็น ที่ดินสวนทุเรียนนะครับ2โฉนดนะครับเนื้อที่รวม37ไร่2งาน24ตารางวานะครับแปลงนี้ก็ตั้งอยู่ที่ รอยต่อระหว่างตำบลบ้านนากับตำบลชำค้อเนาะ บ้านนากับชำค้อเขาชะเมากับอำเภอแกลงพอดีเลย นะครับแล้วก็ห่างเป็นทางลูกรังเข้ามาเนี่ยห่างจากถนนคอนกรีตตรงโรงงานบุรพาเนาะพาราวูดนะเข้ามาอีกประมาณ500เมตรครับรั้วรอบขอบชิดนะครับมีการ ล้อมรั้วลวดหนามเนี่ยเป็นระยะทางกว่า 1.6 กิโลเมตรนะครับรวมๆแล้วเราวัดมาแล้วเรียบร้อยแล้วก็ไฟฟ้า3เฟสระบบน้ำแบบสปริงเกอร์ บ่อน้ำ พื้นที่เนื้อที่ประมาณ3ไร่กว่าๆเกือบ4ไร่นะครับแล้วก็มีบ่อบาดาลอีก2ลูกไม่ต้องห่วงเรื่องว่าน้ำจะขาดนะครับมีการยกโคกทุเรียน600กว่าโคกประมาณ 1,000 กว่าต้นนะครับปลูกต้นคู่นะครับทุเรียนหมอนทองล้วนเลยครับพื้นที่วิวดีแบบนี้นะครับหายากมากๆครับสำหรับท่านใดที่สนใจครับสามารถติดต่อพวกเรานะครับผมหนุ่มอสังหาริมทรัพย์ไทยแล้วก็พี่โอ๊ตที่ดินระยองแกลงนะครับตามเบอร์โทรที่อยู่ท้ายคลิปเดี๋ยวเราจะลงเครดิตไว้ให้ท้ายคลิปนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับสำหรับวันนี้พวกเราต้อง ไปก่อนนะครับ EP หน้า EP ต่อไปเราจะไปที่สวนไหนฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนกดติดตามด้วยนะครับ สำหรับ ม้าที่ว่าเร็วก็ยังแพ้ลานะครับเพราะว่าลาไปก่อนสวัสดีครับ <laughs>